ซื้อทั้งทีซื้อท็อปสุด Altis เข้ามาใหม่ 1.8 รุ่น V สีขาวมุก ปี 17 เลขไมล์เป็นแค่ 72,000 กิโล ผมแกะเช็คละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับ คลิปนี้เบาะไฟฟ้ามีคู่หน้า มี navigator มีกล้องถอยนะครับ สภาพโคตรดีโคตรสวยเลย ใครอยากได้ Altis สักคันนะ มี cruise control paddle shift ต่างๆ ครบครบกล้องถอยจอ touch screen แอร์ดิจิตอล auto ครบครบคันนี้เลย ไมล์แท้ไมล์เดิม 72,000 กิโลนี่ไมล์น้อยนะ ใครอยากได้ Altis นะ คันนี้ครบจบแน่นอนนะครับ ด้านหลังเบาะพับได้นะครับ มีที่วางแขน ด้านหลังฝั่งนี้โคตรสวย ใครสนใจ Altis สักคันนะ หลุดจองมาคันนี้ปี 17 ไมล์72,000 ดูให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านที่สนใจ Altis มือสองนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขา1แต่อยู่ในโซนโกดัง 3 นะครับ มี Altis รถสวยหลุดจองนะครับ 1.8 รุ่น V ท็อปสุดของรุ่น ซื้อทั้งทีซื้อท็อปสุดนะครับ เข้ามานะคันนี้นะครับหลุดจองรถเข้ามาลูกค้ารถยังไม่เข้าร้านเลยลูกค้าจองนะครับ จัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ ติดปัญหาด้านเทคนิคนิดหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ ผมมั่นใจคันนี้ไมล์มันแค่70,000นะครับ หลุดจองมาเพราะจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านไม่เป็นไรผมคืนมัดจำนะ ถ้าจัดไฟแนนซ์ไม่ผ่านนะครับ และ รอให้พี่ๆท่านต่อไปนะ จับจองกันคันนี้นะครับ Altis 1.8 รุ่น V ท็อปสุดของรุ่นนะ ป้ายแดงออกมา 1,079,000 นะครับ ตอนนี้ราคาเพียงแค่ 479,000 ฟรีดาวน์ผ่อนสัก 8,000 กว่าบาทนะครับ ได้รถ Altis สวยน่าใช้แบบนี้ ฟรีดาวน์ผ่อนมาสัก 8,100 นะครับ ฟรีดาวน์ผ่อน 8,100 XX นะครับ สวยน่าใช้ไมล์74,000 กิโลนะครับ ท็อปสุดสีขาวมุก สีขาวมุกเนี่ยเป็นสีพิเศษนะ เวลาเราออกป้ายแดงเนี่ย ราคามันบวกประมาณ 15,000นะครับ ใครอยากได้ Altis ไมล์น้อยฟังก์ชันครบๆ มี navigator มีกล้องถอย มีจอ touch screen นะครับ แอร์ดิจิตอลปรับ auto มี nanoe เบาะหลังพับได้ มีม่านหลัง โอ้โห คันเนี้ยครบเลยนะครับ คันเดียวครบจบนะ เราได้ความอึดถึกทนนะครับ ประหยัดน้ำมัน 16.6 กิโลต่อลิตรแบบ Altis ได้เครื่อง 1,800 นะครับ สวยน่าใช้คันนี้มีแต่ข้อดีนะ ใครสนใจนะ รีบโทรมาจอง 065-951-3374 มาเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแบบละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เอง กระจังหน้าแบบนี้นะครับ เป็นโครเมียม 2 เส้นแบบนี้เป็นโฉม minor change อย่างแน่นอน โคมไฟสำหรับ 1.8 รุ่น V นะครับ จะได้โคมไฟเป็นโปรเจคเตอร์แล้วนะ เป็นลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบนี้ มีไฟ daylight นะครับ เป็นตัว L และมีไฟเลี้ยวอยู่ในตัวแบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้านะกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ แต่ด้านล่างนะครับ เป็นสีดำเป็น no black เป็นกรอบที่ติดกับไฟตัดหมอกนะครับ เป็นจากเดิมแท้โรงงานโตโยต้านะครับ สันเหลี่ยมคมสวยๆ สภาพนางฟ้าเลยนะ ใครอยากได้ Altis นะครับ 1.8 ท็อปสุดนะครับ และสภาพดีสภาพสวย คันนี้จบแน่นอนนะครับ นี่กระจกของเดิมของแท้โตโยต้านะครับ ทุกบานนะผมเช็คให้แล้วสภาพดีมากนะ มี navigator ให้แล้วมีระบบนำทางให้แล้ว โป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทสีขาวมุกใสๆเงาเงาแวบๆแบบนี้ล้อแม็ก 16 นิ้วดำเงาปัดโครเมียม ได้ยางของ Firestone นะครับ ดอกยางสภาพดีลึกๆแบบนี้ เดี๋ยวเช็คปียางให้ คันนี้ได้ยางปี 21 แต่ปลายปีแล้ว ปีหนึ่งมี 52 สัปดาห์ คันนี้ 5 สัปดาห์ที่ 51 ปี 21 นะครับ แต่ดอกยางเหลือเยอะนะ เพราะรถมันวิ่งน้อยนะครับ รถมันวิ่งเพียงแค่ 70,000 กว่าโลเองนะ เฉลี่ยใช้งานต่อวันน่ะน่าจะสัก 30 โลได้ 20 กว่าโลนะครับ คุ้มค่านะ เครื่องไม่ช้ำนะครับ เป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์มือเดียว 100%นะครับ สันเหลี่ยมคมด้านข้างสวยๆ แบบนี้เลยนะครับโป่งซุ้มล้อหลังแนบชิดสนิท ล้อแม็กไม่มีรอยเบียดฟุตบาทใด ๆ นะครับ สวยน่าใช้ ใครสนใจนะคันนี้นะรีบโทรหาผมเลย มั่นใจว่าผมลงคลิปนี้ไปแล้วแจ้งว่าหลุดจอง ไม่น่าเกินวันนะครับ ลูกค้าน่าจะโทรมาจองเพราะลูกค้าถามเยอะนะตัว V นะครับท็อปสุดนะครับไมล์น้อยนะครับ กล้องถอยจอ touch screen มีให้แล้วไฟท้ายแบบ light guiding นะครับ เดี๋ยวจะไปเปิดไฟให้ดูนะครับ ด้านหลังมีกล้องถอยเดิมแท้โรงงานตรงนี้นะเป็นเหมือนตาแมวตรงนี้นะครับนี่นะครับแล้วท้ายนะสามารถเปิดแบบไฟฟ้าได้ สัญลักษณ์ Corolla Altis สัญลักษณ์ 1.8 รุ่น V อยู่ครบๆ เดี๋ยวพาดูโครงสร้างหลักนะครับ ด้านหลังหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับเลยนะด้านบนและล่างแบบนี้ซีลซิลิโคนนะสภาพกริปนะครับสภาพกริปเลยไมล์น้อยนะครับไฟท้ายก็ของแท้ของเดิมนะ รีวิวให้ละเอียดแล้วนะครับ พี่ๆสามารถตัดสินใจทางออนไลน์ได้เลยนะ ตัดสินใจช้าไปแน่นอนนะคันนี้นะครับนี่นะครับรูระบายอากาศด้านหลังครบครบ4รูนะ479,000 แต่คุณได้ไมล์น้อยนะได้ไมล์แค่70,000 โลนะครับสภาพเดิมๆ สวยกริปไม่ช้ำแบบนี้นะเพชรยนต์นะครับไปควานหาให้พี่ๆแล้วนะครับ ควานหามาแล้วนะ ใครสนใจรีบโทรมาจอง 065 951 3374 นี่ครับไฟท้ายแท้เดิมไทยโคอิโตะนะครับแล้วมาดูทางด้านหลังกันบ้างนะครับคานหลังตรงๆแบบนี้คานหลังตรงๆนะครับไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ตาปั๊ม 310 พรมสักหลาดเดิมๆ สวยๆกริบๆนะครับแล้วก็ด้านหลังล้อสำรองนะครับอยู่ครบๆของโยโกฮาม่านะครับ 1.8 เนี่ยล้อสำรองจะเป็นกระทะแบบนี้นะ เป็นไซส์ 16 นิ้วนะครับแต่โครงสร้างทางด้านหลังไม่มีพ่นทับไม่มีทำใหม่ สวยเดิมกริบๆนะครับสีขาวมุกสียอดนิยมนะใครอยากได้อัลติสท็อปสุด สีขาวมุกนะครับ รีบจับรีบจองกันคันนี้นะ โทร 065-951-3374 ครับ และมาดูด้านหลังการโป่งซุ้มล้อหลัง แนบชิดสนิทนะครับ ผมเดินห่างออกมาสัก 3-4 เมตรนะครับ ให้พี่ๆรับชม body รถนะครับ ไม่มีรอยลักยิ้ม ไม่มีรอยชนอย่างแน่นอนนะครับ สนใจคันนี้รีบโทรหาผม 065 951 3374 กระจกพับข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัวแล้วนะ สีขาวมุกโป่งซุ้มล้อหน้าก็แนบชิดสนิทแบบนี้เลย สวยน่าใช้นะ จัดไปฟรีดาวน์ผ่อน 8,100 กว่าๆเอง ฟรีดาวน์ผ่อน 8,100 กว่าๆประมาณ 8,200 แล้วกันนะตีไปนะ 81XX เนี่ยนะครับอ่ะด้านในนะครับ 1.8 จะได้เป็นสีดำแบบนี้แล้วลำโพง tweeter ด้านบนมีแอร์ดิจิตอลนะปรับหมุนแบบนี้นะดิจิตอลปรับตรงนู้นนะครับ push start มีนะครับกระจกพับข้างและปรับไฟฟ้าไมล์ 70,000ไมล์ 72,000นะไม่ใช่ 74,000ขออภัยนะครับไมล์ 72,000 สวยน่าใช้นะครับ ฟังก์ชันครบเลยมี cruise control นะครับ มี paddle shift ให้แล้ว มี cruise control แบบนี้ให้แล้วนะครับ ตรงนี้ปรับเรือนไมล์นะครับ ไมล์แท้ไมล์เดิม 72,000 ตรงนี้ปรับเพิ่มเสียงลดเสียงรับสายวางสายนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังให้แล้วนะครับ เบาะแน่นสวยกริบแบบนี้นะครับ เบาะเป็นแบบ bucket seat นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ปรับไฟฟ้า 8 ระดับนะ มีที่หนุนหลังให้แล้วนะครับ เบาะไฟฟ้าเป็นคู่หน้าด้วยนะ ทั้งซ้ายและขวานะครับ ถ้าเป็น S Sport Option เนี่ย จะได้เป็นแค่คนขับนะ อันนี้ก็คือซ้ายขวาเลยนะครับ ด้านในนะครับ สวยน่าใช้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ เรือนไมล์ดิจิตอลแบบนี้เห็นไหมครับนี่เรือนไมล์เป็นดิจิตอลไมล์แท้ไมล์เดิมนะครับ อันนี้นะครับเขาถอด SD card ไปเพราะว่ามันเคยมีเหตุการณ์ ลูกค้ามาดูรถมาขอลองรถแล้วแอบถอด SD card ไปนะครับแอบถอด SD card ตรงนี้ไปนะครับ เราเลยถอด SD card เนี่ยเอาไว้ที่ฝ่ายจัดซื้อนะครับ ถ้ารถขายได้แล้วค่อยไปเบิกนะครับ วันปล่อยรถแล้วเขาก็มาเซ็ตให้นะครับ ปกตินะก็เป็นจอ touch screen นะครับ ฟังวิทยุได้ปกตินะ มีกล้องถอยนะครับ เดิมแท้โรงงานนะ แต่ SD card ตรงนี้เขาถอดอยู่นะ แต่เดี๋ยวเอามาใส่ให้นะครับ มีนะมีนะ เดี๋ยวเอามาใส่ให้ เพราะอันนึงมัน 7,000 นะครับ เคยมีเหตุการณ์ลูกค้ามาลองรถแล้วแอบเอา SD card ไปนะครับ อันนี้ไม่น่ารักนะครับ ก็เราเลยถอดเก็บเอาไว้นะครับ มีกล้องถอยจอ touch screen แอร์ดิจิตอลปรับ auto แบบนี้นะครับ ปรับ auto ได้ และที่สำคัญรุ่น V เป็นรุ่นเดียวนะครับ ที่มี Nano E เป็นระบบที่ปรับให้ความเย็นของแอร์เนี่ย มันไม่เย็นแบบแห้งๆนะครับ มันจะแบบได้ความชุ่มชื้นของผิวด้วยนะครับ เกียร์อัตโนมัติ Super CVT 7 speed นะครับ change แบบ Tiptronic ได้แต่ไม่ต้อง change แล้ว เพราะเรามี cruise control ข้างบน นะครับ เรามี cruise control มี paddle shift ขออภัยมี paddle shift นะ แล้วตรงนี้ยังไม่แกะเลย นี่กุญแจ Smart Entry เปิดท้ายเปิดอะไรได้แบบนี้ปกตินะครับ ที่วางแก้วน้ำเบาะแน่นๆ แอร์แบ็กมี7ใบนะคู่หน้าเสา A แล้วก็ที่เข่าคนขับนะครับแอร์แบ็กข้างหน้า 5 ข้างหลัง 2 นะเป็น 7 ใบ เป็นรุ่นเดียวนะที่มีกระจกตัดแสงเป็นออโต้แบบนี้ด้วยนะครับมีกระจกตัดแสงออโต้แล้วตรงนี้นะลูกค้าถามเยอะนี่มันคืออะไร อันนี้เป็นระบบนำทางนะเป็นเนนะครับ navigator ที่เชื่อมต่อกับดาวเทียมนะครับมีให้แบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราไปดูทางด้านหลังกันตะกี้ผมเปิดไฟหน้าแล้วนะครับ ให้ดูนะไฟ daylight แบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้ไปดูนะสำหรับทางด้านหลัง <coughs> มีไฟท้าย light guide แบบนี้ที่บอกสวยๆแบบนี้ครับขาวมุกนะ ตัดโครเมียมตัด daylight ตัด light guide นะครับ ขออภัย light guide แดงๆแบบนี้สวยน่าใช้แน่นอนนะครับมาดูทางด้านหลัง เป็นรุ่นเดียวของ Altis นะที่บอกไป พับเบาะได้ ตรงนี้นะพับได้นะแบบ 40-60 นะครับเบาะหนังแน่นๆรองรับ ISOFIX car seat เด็ก ข้างหลังมีที่วางแขนที่วางแก้วน้ำแบบนี้ด้วยนะ สวยน่าใช้เลยนะครับ มีที่ชาร์จโทรศัพท์ทางด้านหลังด้วยนะ เบาะด้านหลังก็สีดำคอนโซลสีดำนะครับ มีม่านนะครับ เป็นม่าน manual นะครับ เป็นรุ่นเดียวที่มีม่านหลังนะสำหรับ Altis นะครับ ท็อปสุด ซื้อหนึ่งที ซื้อท็อปสุดนะครับ ป้ายแดงออกมาล้านกว่าบาท 1,079,000 ตอนนี้ 479,000 ไมล์70,000 คุ้มนะครับ คุ้มเลย เทียบกับฟังก์ชัน เทียบกับราคา เทียบกับสภาพ ด้านบนสภาพกริบๆนะครับไม่มียันไม่มีเจิมนะครับสวยน่าใช้แบบนี้เลยผมมั่นใจนะคลิปรันแป๊บเดียวติดจองนะครับลูกค้าหากันเยอะนะสำหรับ 1.8 รุ่น V สีขาวมุกแบบนี้เลยนะครับสนใจโทรหาผม 0659513374 นะครับด้านหลังก็นั่งสบายนะหัวไม่ติดนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดด้านหน้าให้พี่ๆรับชมคลิปนี้ผมสตาร์ทถ่ายนะเพราะว่าจะได้ดูฟังก์ชันมันนะครับในเรื่องของระบบไฟระบบอะไรต่างๆนะครับสตาร์ทอยู่ระหว่างการถ่ายทำ เดี๋ยวผมพาพี่ๆนะครับมารับชมโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถกันดีกว่า part นี้สำคัญนะ ว่ามันเดิมไหมกริปไหมเมื่อกี้เราดูข้างหลังแล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างๆกัน นี่หัวน็อตด้านข้างไม่มีสนิมนะแล้วก็ไม่มีรอยประแจขันไขขยับทั้งบนและล่างเลยนะครับตรงนี้นะครับนี่นะครับสติ๊กเกอร์คำเตือนเด็กต่างๆอยู่ครบๆนะสปอตเม็ดอาร์ค ไล่เรียงกันไปแบบนี้ครบๆนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไม้กอไม้นะสปอตเม็ดอาร์คคมๆชัดๆนะครับรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองนะครับอยากได้อัลติสมือสองสักคันนะแนะนำเลยนี่รอยหนีบชุบเบาะสีต่างๆก็อยู่ครบๆนะครับสวยพร้อมใช้นี่สปอตเมนอาร์คคมๆชัดๆนะครับอยากได้อัลติสมือสองสักคันนะโทรหาผม 065-951-3374 ติดต่อหาเป็กได้เลยเป็นผู้จัดการฝ่ายขายที่บริษัทเพชรยนต์นะครับชำนาญด้านอัลติสนะฮะรีวิวมาน่าจะประมาณ600-700 คันนะครับคันไหนเดิมไม่เดิมดูแป๊บเดียวรู้นะครับแต่คันเนี้ยสวยสภาพดีสภาพนางฟ้านะครับหัวน็อตนะสปอตเมนอาร์นะคมๆชัดๆแบบนี้นะครับพี่ๆสามารถซื้อได้นะคันนี้นะครับรถสวยพร้อมใช้มีที่เพชรยนต์นะครับ เดี๋ยวคันนี้นะเอาไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเอาไปล้างนะใส่ SD card พร้อมใช้พร้อมขับออกจากเพชรยนต์ได้เลยนะซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้หัวน็อตคมๆเดิมๆไม่มีรอยแกะขันไขขยับทั้งบนและล่างนะครับรถนี่แผ่นเพลทนะรถเดินมานะครับรถกลางปี 17นะสติกเกอร์คำเตือนต่างๆอยู่ครบสปอตเมนอาร์คไล่เรียงกันไปนะครับแบบนี้สวยกริปนะครับเดิมๆนะครับ ด้านบนหลังคานะครับไม่มีรอยบุบไม่มีรอยชนหนักแน่นอนซอกประตูสปอตเมนอาร์คนะครับซีลซิลิโคนซอกประตูครบๆเดิมๆกริบๆนะครับคันไหน เดิมคันไหนสวยซื้อได้ผมบอกกันนะครับเราไม่กักกันอยู่แล้วนะทุกคันนะครับรถต้องบอกนะอัลติสเนี่ยผมมีเยอะมากเลยนะครับมีประมาณสัก50 คัน คันที่ ผมคัดแล้วผมมั่นใจผมถึงจะมาถ่ายเดี่ยวให้พี่ๆรับชมนะต้องบอกงี้นะครับแต่คันนี้ซื้อได้แน่นอนนะ สองคันนี้ก็ซื้อได้นะไมล์ 90,000 นะ 1.6 รุ่น G นะครับผ่อน 7,400 สองคันเนี้ยนะครับแต่เพิ่มนะครับเพิ่มไปเลยนะคันนี้ผ่อน 8,200 คุณได้ท็อปสุดนะครับรุ่น V มาดูข้างหน้ากันนะครับด้านหน้าแบบนี้นะเราเช็คกันก่อนว่าด้านหน้าโดนไม่โดนนะเราเดินมาด้านข้างแล้วเราเช็คกับคานนะคานหน้าตรงนี้เขาเรียกว่าคานหม้อน้ำข้างนะครับตาปั๊มอยู่ไหมอยู่ ไม่มีรอยไล้สีเดิมแท้โรงงานรอยแกะไม่มีรอยแกะไม่มีนะครับแบบนี้โอเคเดิมนะไฟหน้าแท้เดิมไทยโคอิโตะนะครับน็อตไฟไม่มีรอยแกะน็อตแก้มไม่มีรอยแกะแล้วมาไล่เรียงดูตรงนี้ไม่มีรอยแกะ นะครับตาปั๊ม3อยู่นะเฉดเดียวกัน2ชิ้นแล้ว อีกชิ้นหนึ่งนี่ก็เฉดเดียวกัน เบ้าโช้คนะต่างๆ ครบครบเดิมๆ ไม่มีรอยแกะงัดแงะนะครับ ตาปั๊ม 3L 3R อยู่ครบครบแบบนี้คือเดิมนะครับ ข้างหน้าตรงนี้เดิม มาแล้วเราก็ดูตรงนี้ต่อ ส่วนนี้สำคัญนะครับ มันคือคันหน้า นี่คันหน้าตรงนี้ ข้างบนตะเกียบมันคือคันหม้อน้ำอันนี้คือคันหน้า นี่โค้ดชัดๆ 52131-02190 แบบนี้นะครับ คันหน้าไม่มีโดน ไม่มีไหลมา ไม่มีบุบนะครับ แล้วเราก็มาดูฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงหน้า จริงๆมันแกะกันได้นะ แต่คันนี้ไม่มีรอยแกะนะครับ ตาปั๊มอยู่ครบๆน็อตซอกตรงนี้สำคัญ ห้ามแกะ ห้ามขันไขขยับ ซีลซิลิโคนนะครับ รูระบายอากาศต่างๆ สติ๊กเกอร์เหรียญบาทนะครับ ต่างๆ ครบนะ สติ๊กเกอร์คำเตือนข้อระวังอยู่ครบ แล้วตรงนี้เป็นอีกหนึ่งจุดนะที่ไม่ควรเปลี่ยน เนี่ยมันมีร่องรอยตามการใช้งานแบบนี้โอเค ถ้าเปลี่ยนเนี่ยต้องถามนะครับว่ามันเปลี่ยนทำไมนะครับหนึ่งเปลี่ยนเพราะฝากระโปรงหน้ามันกระจายหายไปหนึ่งนะตั้งข้อสังเกตนะสองนะครับ หนูกัดนะหนูกัด ถ้าตรงนี้มันกัดสายไฟก็ไม่น่ารอดนะครับ แต่ถ้าเราเจอแบบเนี้ยนะครับ ผ่านการใช้งานมาแต่สภาพยังดี ไม่มีรอยหนูกัดแบบเนี้ยซื้อได้100%นะ อันนี้เป็นอีกหนึ่ง trick นะ เวลาเช็คเครื่องยนต์นะครับ คุณจะได้ไม่ต้องซื้อไปแล้วมีปัญหาด้านเครื่องยนต์ด้านระบบไฟนะครับ นี่สภาพเดิมเดิมดีๆกริบๆแบบนี้นะครับ สตาร์ทอยู่เครื่องยนต์Dual VVTi 1,800 ซีซี ใครสนใจคันนี้สามารถโทรหาผม 065 951 3374 ครับ คันนี้ Altis 1.8 รุ่น V ซื้อทั้งทีซื้อท็อปสุดปี 17 นะครับ ไมล์แค่ 72,000 เฉลี่ยใช้งานต่อวันโอ้โหโคตรน้อยนะ 20-30 โล มันไม่เกินนี้นะครับ เหมือนขับไปรับส่งลูกนะครับ สวยน่าใช้ท็อปสุด ป้ายแดงล้านกว่าบาทตอนนี้ 479,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 8,200 นะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ นานๆมาทีสีขาวมุก สนใจคันนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ 0659513374 อย่าลืมนะครับ รถสวยอยู่ไม่นาน คันนี้ไม่น่าเกินวัน 2 วันติดจองนะครับ รีบทักมาเลยผมรอตอบแชท รอรับสายอยู่ วันนี้ขอตัวก่อน ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดรถสวยเข้าใหม่แบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อน ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ